นารเศรษฐ์ครับนารเศรษฐ์เลือกยก พักอกสวยครับเราดู control เร็วเดียวแล้วใส่ขวาลูกนี้บอล แบบไม้ล่วงครับ 1-0 ครับเยียเข้าทางของอุดรธานีแล้วปั่นลูกนี้สะบัดโล่งๆโอ้โห มีธงไหมครับโอ้โหไม่มีครับเช็คลายพลาดครับ 2-0 ครับยังไม่ให้ดีดมา แล้วยกหนีดีดทีนึงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห แล้วดูแต่อ้อมครับโอ้โหมาเอง พระกินในสุดเส้นโดนจิ้มยังอยู่หักมาฤทธิเดช 2-0 ครับขู่คราวนี้เป็นเท้าขวาครับ ยัดอีกทีหนึ่งดูยก แล้วดูมีทำแล้วครับสวยครับการเล่นหน่อยวรพจน์ หลอกจะเปิดยังไม่เปิดบ่อยไม่ออกครับสายเส้นอยู่ แล้ว เจ้าสุดท้ายยังอยู่ได้เปิดขึ้นมาบอกแล้วสะบัดลูกนี้บอลย้อนโอ้โหนี่ครับประตูแห่งประวัติศาสตร์ครับโอ้โห เอาจนได้ครับ ดูครับจะยัดจะหนีแล้วเคลียร์ไม่ดีเขาจะแต่อ้อมครับ อับดุลลอฮิมก็เปิดมาแล้วสะบัดครับลูกนี้ครับทางด้านอาทิตย์วงเวียนครับ 4-1 ครับไล่มาครับ โอ้โหมีเปิดมายัดต่อ2มงชงมาแล้ว ผู้ตัดสินให้ครับ มาแล้วครับลูกที่5
ทีมวังน้อยซิตี้ครับลงแข่งขันฟุตบอลรายการช้าง FA ครับใช้น้องๆม.ปลายจากโรงเรียนวิเชียรกลิ่นสุคนธ์จังหวัดอยุธยาลงเล่นครับในทีมเนี่ยน้องๆอายุ 17-18 เท่านั้นเองครับรายการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนฟุตบอลเด็กไม่มีจัดครับก็เอาเด็กๆเนี่ยครับลงแข่งขันรายการผู้ใหญ่ซะเลยครับเอาผู้เล่นระดับเยาวชนครับมาลงแข่งขันในระดับฟุตบอลอาชีพและลีกกึ่งอาชีพสมัครเล่นไปพูดคุยกันหน่อยครับได้อะไรจากรายการนี้บ้างครับ
ยังไงมาไงโค้ชถึงโค้ชได้มาแข่งในช้างเอครับ
ก็คือเดิมทีเลยอ่ะเดิมแรกเลยอ่ะสโมสรเราพอจดทะเบียนมาช่วงประมาณมีนานะครับแล้วเรารายการแรกเลยเราที่ได้แผนเลยอ่ะเราจะส่ง Thailand Youth League ไล่ตั้งแต่ 14 16 18 เลยนะครับแต่พอดี Youth League มันยกเลิกไปเราก็ไปหวังกับ TA บ้างพอ TA
ยกเลิกอีก
ยกเลิกอีก ก็เป็น FA ละนะครับทางผู้ใหญ่ก็สนับสนุนเต็มที่เลยว่าโอเคส่งก็ส่งแล้วจัดการเลยเราก็ มีโอกาสได้มาเล่น ซึ่งวันนี้มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากสำหรับเด็กนะครับที่มีโอกาสได้เล่นกับทีมในระดับไทยลีก 2นะครับอย่างอุดรธานี FC เนี่ยซึ่ง มันแทบ จะไม่มีโอกาสได้เล่นลักษณะนี้เลยนะครับคือมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากสำหรับเด็กอายุ 16 17 18 นะครับที่สามารถสู้กับพี่เขานะครับถึงผลการแข่งขันเรายอมรับอยู่แล้วว่า เราสู้เขาไม่ได้จริงๆนะครับแต่เนี่ยเป็นกระดูกที่สามารถ พาเด็ก สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ต่อยอดเด็กเพื่ออนาคตของเขานะครับ
ตอนซ้อมโค้ชซ้อมวางแผนอะไรให้เด็กๆมา
ก็ตอนวางแผนก็คืออย่างแรกเลยอะ ผมเน้น เชฟเกมรับก่อนนะครับซึ่งเราก็เก่งมาอีกอย่างหนึ่งแต่พอเวลามาแข่งจริงเนี่ย มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งครับฉะนั้นก็จะเป็นการแก้ปัญหาหน้างานกันละโอเคว่ารูปแบบการเข้าทำที่แบบมันชัดเจนมากสำหรับอุดรนะครับ คือต้องยอมรับเลยว่า เป็นการเข้าทำที่ไวมากนะครับและเด็กบางครั้งอาจจะมีเรื่องสมาธินิดนึงนะครับอาจจะมีนิดเดียวที่หายไปพอหายไปก็เป็นช่วงนั้นแหละที่เขาโจมตีเราที่เขาสามารถใช้ช่องว่างตรงนี้ ทำประตูสำหรับเราแต่วันนี้ได้หนึ่งลูกนี่ก็ผมก็ดีใจนะดีใจมากๆที่เด็กรวมใจกันสู้เพราะตอนนั้นโดนไป4ลูกละแล้วก็ได้มาลูกหนึ่งนี่ก็โอเคครับโอเคเลยดีใจกับเด็กทุกคน
ตอน
นะครับ
หน้างานตอนแข่งนี่โค้ชพูดอะไรกับเด็กๆบ้าง
ก็อย่างแรกเลยผมบอกเลยว่า สไตล์ของผมเนี่ยคือต้องกล้าเล่นนะครับหนึ่งต้องกล้าเล่นสองถ้าความกล้ามีแล้ว จินตนาการมันจะเกิดตามนะครับเซตบอลเล่นเซตสู้เซตสู้เซตสู้อย่างเดียวนะครับแต่บางช็อตมันอาจจะเซตไม่ได้พอโดนเขา pressing แดนบนอาจจะต้องทิ้งช่องมาพื้นที่ว่างบ้างนะครับ
ระดับอเมเจอร์ลีกครับทีมสมัครเล่นครับที่มาเจอกับทีมอาชีพครับระดับไทยลีก 2 อย่างอุดรธานี FC ครับเขาเป็นไปได้ยากครับที่จะชนะครับ ต่อให้อุดรธานี FC ครับใช้ผู้เล่นชุด B ใช้ผู้เล่นชุดสำรองครับ ความสามารถและพละกำลังร่างกายครับก็เป็นต่ออยู่เยอะครับกับทีมที่ใช้ผู้เล่นเยาวชนอายุไม่เกิน 18 ปีเล่นนะครับ
เอ้าแล้วไปหม่งพลาดดุลเดช โดนเกี่ยวยังสู้เหมือนกันครับ อภินันท์ดึงดีครับเข้าขวาใส่เองลูกนี้บอล ข้ามคานครับโอ้โหเอาแล้วครับเอาแล้วอภินันท์ศรีแก่นทรายครับหมายเลข8 ของวังน้อยซิตี้ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้พี่ฟัง
ผมแบบ ตื่นเต้นครับทั้งตื่นเต้นแบบทั้งตื่นเต้นทั้งภูมิใจมากครับแต่แบบเสียดายด้วยครับก็
เออ
ทำสกอร์ครับแต่มัน
ยิงไม่ได้
ครับผม
เรา มองว่าเกมนี้เราควรจะปรับอะไรบ้าง
ปรับ การ pressing ครับ
เออเออเออ
แล้วก็แบบ การแบบบอลเท้าต่อเท้าครับ
เออเออ
แล้วก็กำลังด้วยครับแบบตะคริว
เออเออเรื่องพละกำลัง
เรื่องการพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับการแบบ passing บอลครับแล้วก็แบบขยับเขยื้อนเคลื่อนที่ครับ
เออ
แล้วก็ แบบ การจ่ายบอลก็จะอันนี้มาเอ้ยมันเขาเรียกว่าอะไร sense ครับมันอันนี้ครับ
เออเออเออเราเหมือนเราได้เซนส์บอลมากขึ้นเออ
ครับได้ sense บอลมากขึ้นครับ
ในส่วนของแบบ ความกล้าเล่นอย่างเงี้ยเรามองว่า มันแบบ มันต้องยังไงมันต้องเรียกความมั่นใจให้ตัวเองไหมแบบพอมันเจอเกมแบบเนี้ย
มันต้องแบบ ไม่กดดันครับ ไม่กดดันแล้วก็กล้าเล่นครับแบบ โชว์ไปเลยครับแบบนี้ครับ
เออเออมันเป็นถึงเวลาที่เราต้องโชว์แล้วนะเออใช่
ต้องโชว์ครับครับผมแบบ
เออ